ครับ อาจารย์ฟังคลิปเสียงของที่เขาบอกว่าเป็นคลิปลุง
ครับ
ต้องบอกว่าคอการเมืองหลายคนนะครับ
ครับ
ยังคงไม่เคลียร์ อาจารย์ฟังแล้วอาจารย์เคลียร์ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีคำชี้แจงจากทางโฆษกของพลังประชารัฐด้วย
ครับ
ฟังคำชี้แจงฟังจากคลิปแล้วอาจารย์เคลียร์ไหม
ครับ
ครับ
ผมเรียนก่อนนะครับว่าจริงๆเรื่อง AI เนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าจะให้มัน แน่นหนากว่านี้เนี่ย
ครับ
ก็เรียนเสนอพรรคพลังประชารัฐว่าควรจะให้วิศวกรเนี่ยนะครับเขาทำการพิสูจน์ซะ
อืม อ่า
นะครับว่ามันมาจาก AI จริงๆคือการสร้างเสียงจาก AI เนี่ยมันทำได้
อืม
ครับ
นะครับแต่ว่าการจำแนกให้เห็นว่า เสียงนี้นะครับเป็นเสียงพูดจริงเสียงนี้สร้างจาก AI เนี่ยมันก็ทำได้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยวิธีทำก็ไม่ได้ยากอะไรครับวันนี้ลุงป้อมเป็นสสก็ไปประชุมสภา
ครับ
นะครับเจอคุณเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนซึ่งเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ก็บอกเท้งช่วยลุงหน่อย นะครับแล้วก็คุณเท้งพิสูจน์แป๊บเดียวครับไม่นานหรอกนะครับแล้วก็ให้พรรคพลังประชารัฐเอาไปแถลงข่าวซะมันก็จบ
ครับ
ครับ
เรื่อง AI
อา ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการพิสูจน์เนี่ยมันอยู่ที่พลังประชารัฐเนี่ยจะกล้าพอไหมที่จะพิสูจน์
อืม
อืม
นะครับอันนี้ผมก็ต้องเรียนตรงๆว่า
แสดงว่าอาจารย์ไม่เชื่อว่าเป็น AI ฟังดูเหมือนอาจารย์ไม่ค่อยให้น้ำหนักว่าเป็น AI เท่าไหร่นะ
คือผมเรียนว่า AI ที่จะได้แบบนี้เนี่ยมันต้องเก็บข้อมูลเยอะมาก
อืม
ครับ
นะครับแต่แน่นอนว่านะครับข้อมูลลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เก็บกันง่ายๆไง
ครับ
นะครับก็แสดงว่าการเก็บข้อมูล AI เสียงลุงป้อมลีลาลุงป้อมเนี่ยมันจะต้องเก็บมาเป็น อย่างน้อยก็10 ปีแหละนะครับเอาว่าตั้งแต่ขึ้นมาครองอำนาจในยุคคสช.ก็ได้
ครับ
นะครับแล้วถึงเอามาประมวลผล นะครับผมจะเรียนว่าเทคโนโลยี
อา
AI ที่เติบโตมาจนถึงขั้นนี้ได้เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็มีพัฒนาการมาโดยลำดับ
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเก็บข้อมูลย้อนหลังมา10
อืม
กว่าปีแล้วเอามาสร้างเนี่ยนะครับมันมีโอกาสแต่ผมเรียนว่า
อืม
มันความเป็นไปได้เนี่ยมันน้อยกว่าเป็นของจริง
อืม
อืม
นะครับ
อืมอืมอา
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมก็เคารพนะครับในสิ่งที่ทางพรรคแถลงนะครับผมก็เลยบอกว่าก็ไม่ยากอะไรนะครับก็เอาไปให้วิศวกรคอมพิวเตอร์เขาตรวจสอบซะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เลยเสนอว่าง่ายที่สุดวันนี้ลุงป้อมไปประชุมสภาแล้วก็ไปวานคุณเท้งอ่ะนะครับคุณเท้งก็คงไม่แล้งน้ำใจหรอกลุงป้อม นะครับ
<laughs> อาจารย์จะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้แหละเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่
ครับ ครับ ฮะ ครับ
แต่ประเด็นคือถูกนำมาเผยแพร่ถูกนำมาเปิดเผยในช่วงเวลานี้นะครับช่วงเวลาที่บริบททางการเมืองมันมีความหลากหลายมีเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องของจริยธรรมเรื่องของคุณสมบัติคุณลักษณะต้องห้าม
ครับ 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 ครับ
อาจารย์ว่ามันมีนัยยะอะไรที่เขาจะต้องมาปล่อยในช่วงนี้
ครับ โอ้ยมันแน่นอนครับยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ
ครับ
ผัวเมียแต่งงานก็จดทะเบียนกัน
อืม
นะครับพอวันหนึ่งนะครับเมียไปมีกิ๊ก
อืม
นะครับแต่ผัวไม่ยอมหย่าให้ นะครับ
อืม
และผัวเนี่ยนะครับก็ไปเสียบกิ๊กนะครับส่วนเมียเนี่ยนะครับทนอยู่กับผัวไม่ได้ผัวไม่ยอมหย่าให้ไปอยู่กับกิ๊กแล้วก็เมียเอาคืน
ครับ
โดยความรู้เห็นเป็นใจของกิ๊ก นะครับเรื่องนี้มันก็วนเวียนเป็นซีรีส์เกาหลีอย่างนี้แหละครับ
อืม
นะครับแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ผมเคยบอกแล้วว่าการต่อสู้ระหว่างคนบ้านป่านะครับกับนายใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะต่อสู้กันแบบมังกรหยกอ่ะนะครับนิยายจีนอ่ะอ้างชิกงกับเอาเอี้ยงหงอ่ะสู้กันจนกว่า ไทยจะหมดลมไปก่อน
ครับ
อา
นะครับก็จะผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับวิธีการทุกรูปแบบไม่ว่าใต้ดินบนดินก็จะถูกเอามาใช้หมด
อืม
อืม
นะครับ
อืม
อย่างเช่นกรณีเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับคุณโอนะครับแต่คุณต้นก็บอกแล้วว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าหรือวันนี้เนี่ยทางเพื่อไทยก็จะเอาคืนและไปร้องปปช
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ผมบอกแล้วครับว่าผัวเมียเคยอยู่ด้วยกันวันหนึ่งผัวเมียไปอยู่กับกิ๊กแต่ผัวไม่ยอมจดทะเบียนหย่านะครับแถมผัวเนี่ย
อืม
ไปด่าลูกสาวกิ๊กด้วย
อืม
นะครับกิ๊กกับเมียนะครับก็เลยแค้นก็ต้องมาสางแค้นคืนนะครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์มันจะ
เรื่องราวก็เป็นซีรีส์เกาหลีอย่างนี้แหละครับ
ครับซีรีส์นี้มันจะไปกระทบกระเทือนกับลุงป้อมหรือว่าพลังประชารัฐมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์หลังจากนี้ครับ
ผมเรียนจริงๆนะครับว่าโดยเนื้อหาเนี่ยอย่างคลิปที่หนึ่งเนี่ยการที่
อืม
สมมุติว่าเป็นลุงป้อมเนี่ยนะครับและท่านบอกว่าท่านเป็นนายกเนี่ย
ครับ อืม
ผมไม่คิดว่าผิดอะไร
ครับ
นะฮะเพราะว่าเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งแล้วฉันอยากเป็นนายกเนี่ย
อืม
อา
ไอ้นี่มันไม่ได้ผิดอะไรมันไม่ได้ผิดทำนองคองธรรม
ครับ
ครับ
นะครับแต่พวกคนอยากเป็นแต่ไม่กล้าพูดด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับอันเนี้ยที่ดูประหลาดแต่ที่มันทีเด็ดจริงๆนะครับการเมืองของแท้ dark side เนี่ยมันคือคลิปที่สอง
อืม
ครับ
นะครับคลิปที่สองคือเรื่องทวงเงินทวงทองเนี่ยอันนี้เด็ดจริง
อืม อืม
อืม
นะครับเพราะว่านี่มันคือการสะท้อนให้เห็นว่าการขับเคลื่อนทางการเมืองเนี่ยครับที่ผมเคยพูดว่าม็อบเนี่ยมันไม่มีเส้นเพราะไม่มีท่อน้ำเลี้ยง
อืม
ครับ
พรรคการเมืองก็ต้องมีกระสุน นะครับหัวก๊อกเปิดมันถึงจะสู้ได้เนี่ยอันนี้แหละมันสะท้อนอย่างดีที่สุด
อืม ครับ
นะครับว่า พรรคการเมืองแบบเก่าขับเคลื่อนด้วยท่อน้ำเลี้ยงกับพรรคการเมืองแบบใหม่นะครับที่กำลังจะแถลงกันในสภาเนี่ยนะครับที่จะดีเบตกันอยู่เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มันต่างกันยังไงอันนี้แหละ
ครับ
มันคือสิ่งที่ประชาชนอย่างเราเนี่ยครับ มันสัมผัสได้
ครับ
อืม
นะครับผ่านบทสนทนาในคลิป
อืม
นะครับส่วนคลิปสุดท้ายเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านก็ออกมายอมรับแล้ว
ครับ
นะครับว่ามันเป็นกระบวนการขอความเห็นชอบก็นั่นก็ในมุมของท่าน
อืม
นะครับแต่ในมุมของประชาชนก็จะได้เห็นว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของ การมีเครือข่ายนะครับการมีคนของตัวเองในหน่วยงานในหน่วยงานนี้เนี่ยมันก็มีจริงอีกเช่นเดียวกัน
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคลิปแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดพลังประชารัฐบอกว่าคลิปจันทร์ส่องหล้าน่าสนใจผมก็รอนะครับเพราะผมก็ แอบได้ยินมานิดหน่อยแล้วนะครับก็อยากฟังคลิปฉบับเต็มเหมือนกัน
อา ครับ
อ๋อครับ
ที่ได้ยินมานี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับ ฮะ ก็แนวแนวนี่แหละครับแนวแนวซีรีส์เกาหลีนี่แหละครับนะครับแนวแนวนี้แหละนะครับผมแอบไปได้ยินมาสักประมาณสัก10
ครับ
วินาทีนะครับ
อืม อืม
ก็อยากได้ยินคลิปฉบับเต็มเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
อาจารย์ผมก็อยากแอบได้ยินบ้างเดี๋ยวต้องหลังไมค์สักนิดนึงนะฮะ
ครับ
<laughs> อาจารย์คำถามถัดไปครับอาจารย์
ครับผมครับผม
วันก่อนพลังประชารัฐเพิ่งออกมาชี้แจงว่าเขาไม่เล่นหรอกเกมการเมืองแบบนิติสงครามอาจารย์ให้น้ำหนักกับการแถลงการชี้แจงนี้มากน้อยขนาดไหนนิติสงครามกับสังคมการเมืองไทยนาทีนี้ครับ
ครับครับ ครับ ครับ ฮะ ครับคือผมคิดว่าการกระทำเนี่ยมันสำคัญกว่าคำพูด
อืม
นะครับคือคำพูดว่าเราไม่เกี่ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันก็เข้าใจกันได้ว่ามาเอาเป็นพรรคการเมืองก็ต้องระมัดระวังมีข้อกฎหมายนั่นโน่นโน่น
ครับ อืม
นะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับเรื่อง dark side เนี่ยมันก็รู้อยู่นะครับว่าใครเป็นคนของใคร
อืม
เหมือนนายใหญ่ท่านเคยพูดไงครับว่าการเมืองไทยเนี่ยนะครับมันแคบ
ครับ
นะครับ
ครับ
เขาเห็นชื่อมาเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเป็นคนของใครอย่างที่นายใหญ่เคยพูดเรื่อง40
อืม
สว
ครับ
นะครับเขาเห็นชื่อมาเขาก็รู้แล้ว
อืม
เรื่องนี้ผมยืนยันนะครับว่ามันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับแล้วศึกเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็จะรบกันอย่างนี้แหละนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะผัดกันเป็นต่อโน่นนะจนนายกตายน้อยครบวาระนั่นแหละ
อืม อืม อืม
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ผมเรียน
ครับ
มีน้ำหนักพอที่จะ
ก่อนนะครับว่า
การเคลื่อนไหวต่างๆของบรรดานักร้องในช่วงนี้หรือว่าการที่ถ้าเกิดพลังประชารัฐเล่นเกมนิติสงครามขึ้นมาจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นาทีนี้มีน้ำหนักพอที่จะสั่นคลอนรัฐบาลคุณแพทองธารได้ไหมครับ
ครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าการมีน้ำหนักพอหรือไม่พอเนี่ยมันอยู่ที่องค์กรอิสระนะเป็นใคร
ครับ
อืม
นะครับเราต้องยอมรับว่าองค์กรอิสระสายบ้านป่าเนี่ยวันนี้นับถอยหลังกันหมดแล้ว
อืม
นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านไปเป็นองค์กรอิสระสีน้ำเงิน
ครับ
นะครับก็จะใช้เวลาเปลี่ยนผ่านประมาณ1 ปีเศษๆ นะครับเพราะฉะนั้นในช่วง1 ปีเศษๆเนี่ยนะครับนายใหญ่จะมีกลยุทธ์เยอะครับ
ครับ
อืม
นะครับ พอไปยื่นเรื่องปุ๊บอ้าวก็ตั้งกรรมการนะครับกรรมการชุดที่1ไม่ตัดสินโยนไปกรรมการชุดที่2อ้าววนกลับกรรมการชุดที่3วนเวียนวนเวียนสรุปแล้วไม่ต้องไปไหน
ครับ
นะครับแบบกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยอะฮะคุณศักดิ์สยามอะ
ครับ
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 แล้วก็ส่งเรื่องกลับมาที่กกต.จนวันนี้ก็ยังไม่ไปไหนก็แนวนั้น
อืมอืมครับอะ
นะครับ ส่วนเทคนิคที่2เนี่ยก็มีการสร้างข้อเสนอที่เองปฏิเสธไม่ได้มาเกทับบัฟกัน
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ถึงบอกว่ายังไงนะครับเกมนี้เนี่ยนะครับ เนื้อหาเนี่ยบางเรื่องก็ดูเหมือนจะไปได้ดีแต่ถ้าองค์กรอิสระไม่ได้อยู่ในเครือข่ายแล้วก็ยังไงก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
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 นะครับ
อาจารย์ครับ <coughs> ครับ
มันมีเวลาของมันอยู่ นะครับ
ครับอาจารย์ครับตอนนี้เหมือน
ครับ
มรสุมกำลังถาโถมเข้าไปยังบิ๊กป้อมไปยังพรรคพลังประชารัฐมีข่าวว่ากลุ่มก๊วนต่างๆมีข่าวว่าหลายๆคนเนี่ยทยอยเดินออกจากพรรคพลังประชารัฐไปอาจารย์มองอนาคตของพลังประชารัฐหลังจากนี้ยังไงครับ
ครับ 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 ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยลุงป้อมนะครับก็มีทั้งแผนระยะสั้นระยะยาว
ครับ
แผนระยะสั้นนี่ก็คงจะเน้นเรื่องนิติสงครามเป็นหลัก
อืม
นะครับใครรับได้ก็อยู่ใครรับไม่ได้ก็เชิญออกไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
นะครับเพราะท่านก็ไม่ได้บังคับให้ใครมาอยู่ นะครับ แล้วลักษณะการเมืองอย่างนี้นะครับวันนี้ออกได้วันหน้าก็เข้ามาได้มันไม่น่าแปลกประหลาดอะไรหรอก
อืม
นะครับแต่ผมให้เป็นข้อคิดไว้อย่างหนึ่งว่าไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่เป็นนักการเมืองเนี่ยถ้าไม่เคารพวินัยพรรคเนี่ย
อืม ครับ
ก็อย่าหวังว่าจะไปเคารพวินัยรัฐบาลหรือไปเคารพวินัยสังคม
ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าลุงป้อมเนี่ยเข้าใจในเรื่องนี้ดี
ครับ
อืม
นะครับท่านถึงไม่ได้อนาทรร้อนใจอยากไปก็ไปนะครับถึงวันหน้าสมสารกลับมาก็ค่อยมาว่ากัน
ครับ
แต่ตอนนี้ขอเปิดนิติสงครามก่อนนะครับ
อืม
ครับ
อืม
อาจารย์สมมุตินะฮะสมมุติว่าคลิปเสียงที่ว่านั้นเป็นของจริง
ครับ
แล้วมันก็จะนำไปสู่คำถามสำคัญที่ผมเห็นสังคมคอการเมืองก็ตั้งคำถามแบบนี้ถึงบิ๊กป้อมมาตลอดว่าทำไมไม่วางมือทางการเมือง
ครับ ครับ
พลเอกประยุทธ์ไปแล้วพลเอกอนุพงศ์ไปแล้วทำไมบิ๊กป้อมยังสู้ต่อทางการเมืองอาจารย์มองว่ามีเหตุผลอะไรครับ
ฮะ ครับ นะก็การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนเนี่ยฮะ นะครับคือลุงป้อมเนี่ยจะไปบอกว่าแกอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่นะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับนะว่าลุงป้อมท่านมาตามครรลองที่ถูกต้องนะครับ
อืม
พูดจริงๆคือท่านลงเลือกตั้งนะฮะผมพูดจริงๆนะว่าลุงป้อมเนี่ยสง่างามกว่านายกนายน้อยหลายเท่าเรื่องนี้
ครับ
อืม
อืม
เพราะลุงป้อมลงสมัครสส นายกนายน้อยนะครับ ลงไปนั่งโหวตอย่างคุณอนุทินเมื่อวานเนี่ยเสนอชื่อรองประธานสภาเนี่ยทำไม่ได้นะครับ ไอ้นี่คือความสง่างามทางการเมือง
ครับ
ครับ
นะครับแล้วผมก็ไม่เห็นจะแปลกประหลาดที่ ผู้ที่ยังคิดว่ามีเรี่ยวแรงยังมีสติปัญญาจะเสนอตัวมาให้ประชาชนเลือกแล้วไปตั้งพรรคลงสมัครเลือกตั้ง ผมว่าเนี่ยนะครับควรจะสนับสนุนให้ผู้อาวุโสทำแบบลุงป้อมเยอะ
อืม
อืม
ๆนะครับเราก็จะได้มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นคือมันต้องจำแนกกันให้ออกนะฮะจะหมั่นไส้ลุงป้อมจะอะไรก็ว่ากันไปแต่หลักการเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
ครับ
ครับ
นะครับเขามาตามครรลองนายกนายน้อยซะอีกวันนี้ถ้าให้คุณอิ่มรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยลาออกแล้วลงเลือกตั้งนะจะสง่างามกว่านี้อีกเยอะ
อืม
ครับ
นะครับ
อืมอืมอืมอ่า
ไม่ได้หมายถึงว่าบิ๊กป้อม
ครับผม ครับ
อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ในสักวันหนึ่งอาจารย์ว่าความคิดนี้มีอยู่ไหม
คือการเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยนะครับ มันก็ต้องอยากเป็นนายกนะครับ
อืม
ตอนผมเนี่ยนะครับ เป็นหัวหน้าพรรค คนธรรมดานะครับ ผมก็ต้องเสนอตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกนะ
ครับ
ครับ
ครับ แล้วผมก็ต้องอยากเป็นนายก อันนี้มันเป็นเป้าหมายทางการเมืองฮะผมว่าไม่ใช่เรื่องประหลาด
อืม
นะครับ
อืม
แต่ถ้าคนเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแล้วอะไรแล้วบอกว่าไม่พร้อมเป็นนายกสิอันนี้ประหลาด
ครับ
นะครับ เพราะนั้นผมถึงได้บอกไงว่าเราจะชอบเขาไม่ชอบเขาในเรื่องส่วนตัวยังไง อันนั้นไม่ว่ากัน
ครับ
ครับ
แต่หลักมันต้องอยู่บนหลักก่อนว่าหน้าที่ของคนที่เข้ามาสู่ถนนทางการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนายกเนี่ย อันนี้มันไม่ได้ผิดแน่
อ่า
ครับ
ๆนะครับแต่อยู่ที่เราจะเลือกเขาหรือเปล่า
ครับ
อันนั้นเป็นสิทธิ์ของเรา
อา
อ่ะ
ครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ตรวจสอบอาจารย์เท่านี้นะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ